เรียวซีไม่ใช่วิตามินซีอะไรก็ได้ วิตามินซีตัวจริงต้องเรียวซี เวจจี้ไฟเบอร์จากผัก 30 ชนิด ดื่มง่ายไม่เหม็นเขียว อัลฟาคลอโรฟิลพลัสสารสกัดจากธรรมชาติ 100% 1 ช้อนเท่ากับผัก 10 กิโลกรัม
สวัสดีคร
สวัสดี
ับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีนะลูก สวัสดีนะลูก
<laughs>
นะครับ อันนี้เราอยู่กับ พี่ลี
ใช่ค่ะ
นะครับ พี่ลีกับนี่แหละ ลิงคาปูชิน อันนี้สองคนนี้ก็คือเป็นบราวน์คาปูชินถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ชื่ออะไรกันบ้าง
ตัวนี้ชื่อลูเซียค่ะน้องลูเซีย
ลูเซีย
ลูเซีย
อันนี้น้องมิลาค่ะ
มิลา
มิลา
โอเค คนนี้ดูแบบ ซ่านะ
<laughs> เลยเฟี้ยวมาก
อันนี้เป็นนางแบบค่ะ
เป็นนางแบบใช่ไหมครับ งานเยอะแล้วใช่ไหมลูกดูดิดูหน้าดิ
ใช่ค่ะ
อันนี้อายุเท่าไหร่กันบ้างแล้วครับ
ครับ
มิลา1 เดือน1 ปีกับ 2 เดือนค่ะส่วนลูเซีย5
หนึ่ง หนึ่งปีสองเดือน
เดือนค่ะ
อืม
แต่ลูเซียจะอ้วนกว่านะคะ
เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ดูตัวใหญ่กว่านะผมว่า
ใช่ใช่
กว่า
ดูใหญ่กว่าครับ
ค่ะ
ถามพี่ลีดีกว่าทำไมต้องบราวน์คาปูชิน
อ่า
ด้วยลักษณะนิสัยค่ะ แล้วก็ต่างประเทศอะค่ะเขานิยมเลี้ยงมากกว่าเรา
อืม
แล้วเลียก็ไปเห็นว่าต่างประเทศเนี่ยเขาเลี้ยงคู่กับเด็กทารก
ครับ
ค่ะ ก็แสดงว่าลีก็คิดว่าอุ๊ยถ้าเลี้ยงกับเด็กทารกได้ค่ะ อย่างเงี้ยแสดงว่าพื้นฐานนิสัยเขาอะจะต้องหนึ่งฝึกได้สองจะต้องแบบว่าเป็นมิตรนะคะพอลีได้แบบเริ่มเลี้ยงจริงๆใช่ไหมคะลีรู้สึกว่าเขาเหมือนเด็กเลยค่ะแล้วความที่เขาค่อนข้างอ่อนโยน
อ๋อ อืม
ฝึกได้สอนได้มีความเชื่อง
ครับ
ดุก็รู้เรื่องอย่างเงี้ยค่ะยิ่งเลี้ยงยิ่งหลงใช่ค่ะเหมือนเด็กเลย
เหมือนเด็ก เหมือนเด็กเลย
อ๋อเหมือนเด็ก
ค่ะ
ครับ
แล้วไม่ก้าวร้าวนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นลิงผมว่าเป็นลิงที่ฉลาดมากๆเลยด้วยครับ
ใช่ค่ะ
ครับเรียนรู้เร็วมาก
แล้วก็อย่างคาปูชินนะคะถ้าถึงอายุ3 ขวบถ้าต่างประเทศเพื่อนต่างประเทศใช่ไหมคะก็จะบอกว่าเขายังมีนิสัยเหมือนเด็ก
อ่าฮะ
พัฒนาการทุกอย่างเทียบกับเด็กได้เลยค่ะ
อืม
แล้วอันนี้เขาต้องแบบได้รับการฝึกพิเศษหรือแบบเหมือนอาจจะมุดลูกมนุษย์เนาะต้องเข้าโรงเรียนเงี้ยสำหรับและอย่างเจ้าพวกคาปูชินนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ คาปูชินก็ ฝึกแบบนั้นได้ ละตั้งแต่เราเริ่มเลี้ยงเราใช้การเลี้ยงแบบเด็กเหมือนคนทุกอย่าง
อื
เราฝึกใส่แพมเพิร์สใช่ไหมคะ
ม ครับ
อืม
อาบน้ำทุกวันอย่างลูเซียเนี่ยคุณแม่อะค่ะ ของลูกค้านะคะก็คืออาบน้ำทุกวัน
อาบน้ำทุกวันเลยเหมือนลูกเหมือนลูกเลย
อืม เหมือนคน
ใช่เหมือน
อาพาลูก อาบน้ำได้แล้วลูกก็อาบ
ใช่ค่ะเหมือนเลยค่ะแล้วก็อย่างมิลาก็ส่งไปฝึกมาเหมือนกันก็คือฝึกที่ครูฝึก
ครับ
คือฝึกให้สวัสดี ลอดห่วง
ก็อยู่ที่เรา
อ๋อ
กระดิ่ง
อยากให้เขาทำอะไรก็บอกครูได้เลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะคราวเนี้ยเราสามารถแบบวาง ออกแบบอะค่ะออกแบบการเลี้ยง
ครับ
ของเราได้ว่าเราอยากเลี้ยงออกมาแบบไหน
อืม แบบไหน
อื
แบบเนี้ยลูเซียเนี่ยจะเลี้ยงออกมาเป็นเหมือนลูกที่แบบไปเที่ยวบ่อย
ม
มีพี่ไปโรงเรียนแบบโรงเรียนฝึกเต้นกับพี่อย่าง
อืม
อ๋อ
เงี้ ค่ะ
โอเค
ก็จะเจอคนเยอะค่ะ
ราคาพอจะพูดได้ไหมครับว่าแบบสมมติว่าเป็นลูกอย่างนี้เท่าไหร่
ถ้า ค่ะถ้าเป็นลูกเพาะนะคะก็จะอยู่ที่850,000ต่อตัว
ครับ
<laughs> ชุด
850,000
อันนี้
ใช่ค่ะคาปูชินนะคะ
อันนี้แบบคือไม่ใช่จับต้องได้แล้วแต่คือด้วยคุณค่าเนาะต้องชอบจริงๆแต่คือ
ครับ <laughs> อันนี้ต้องชอบจริงๆนะ ต้องชอบ
ใช่ค่ะ
เหมือน
จริงๆครับ
แต่ว่ามันคุ้มค่านะคะเพราะว่าอายุขัยเขาอะ 45-50 ปี
โอ้
คืออายุยืนมาก
อายุยืนมากนะครับอายุยืนมากเลย
ใช่ ถ้าเราหารเฉลี่ยต่อปีมา ไม่กี่บาท
อ่ะโอเค
ถือว่าไม่เยอะ
ใช่ใช่ค่ะ
นึกออกครับ โอเคครับงี้เดี๋ยวให้พี่ลีฝาก
ครับ ฝากร้าน
ค่ะ
เพจฝากช่องฝากร้านได้เลยครับ
นิดนึงครับ อ่าครับ
ค่ะ ไลน์รีทาท่า REETATAR หรือว่าตึง TUENG ค่ะ
โอเคครับ
ครับ
มาร่วมกันเป็นครอบครัวคนรักสุนัขกับพวกเรา Off the Life
อ้าว อุ้ยเฮ้ย อ่ะ หูยจะออกหรือไม่ออกเนี่ย
เครื่องเหรอครับ
ขี้ค่ะ
วินฟาร์มเวจจี้ผงผัก 30 ชนิด มีไฟเบอร์ถึง 10,000 มิลลิกรัม ช่วยเพิ่มกากใยในระบบทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย รสชาติอร่อย ทานง่าย ช่วยให้ชีวิตประจำวันของคุณง่ายขึ้นวินฟาร์มเวจจี้ครับ